ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มสื่อตีเชลซีร่างชื่อ 2 โค้ชใหม่ รอเสียบแทนโปเซ็ตติโน มาริซิโอ โปเซ็ตติโน กดดันเพิ่มขึ้นอีกเยอะกับการคุมเชลซีในช่วงต่อจากนี้ เมื่อสื่อดังระบุว่าบอร์ดบริหารทีมสิงห์บลูได้กำหนด 2 ชื่อกุนซือเป้าหมายเอาไว้แล้วสำหรับการดึงมาแทนที่โปเซ็ตติโนทั้งระหว่างซีซั่นนี้และตอนซัมเมอร์ แม้ก่อนหน้านี้จะมีรายงานว่าโปเซ็ตติโนสามารถวางใจกับงานของตัวเองได้ เมื่อการนำทีมเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพและเข้ารอบลีกใน FA คัพมากพอแล้ว จะทำให้โค้ชอาร์เจนไตน์ได้ไปต่อซีซั่นหน้า อย่างไรก็ตามฟุตบอลลอนดอนระบุว่าบอร์ดบริหารเชลซีไม่ได้พึงพอใจนะกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกที่ยังคงขึ้นขึ้นลงลงและดูมีโอกาสน้อยมากที่จะขึ้นไปอยู่ใน 10 อันดับแรก นอกเหนือจากที่คาราบาวคัพก็เป็นได้แค่รองแชมป์เท่านั้น แฟนบอลเชลซียังแสดงออกชัดว่าพวกเขาเริ่มไม่มีความสุขกับโปเซ็ตติโนด้วยการส่งเสียงโห่ระงมหลังจบเกมเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 2-2 วันเสาร์ที่ผ่านมา ฟุตบอลลอนดอนเผยว่า ตอนนี้บอร์ดทีมสิงห์บลูมีการระบุชื่อ 2 กุนซือที่ต้องการตัวไว้แล้ว กรณีที่จะมีการปลดโปเซ็ตติโนกลางทาง ซึ่งก็ได้แก่โรเบโต เดแซบีของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และอีกคนคือรูเบน อโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอน รายงานเสริมว่าหากในที่สุดโปเซ็ตติโนพาทีมคว้าตั๋วทั่วยุโรปจากทางหนึ่งทางใดไม่สำเร็จ ก็จะมีโอกาสที่จะโดนเด้งตกเก้าอี้ในที่สุด ขณะที่เดแซบีและอโมริม เวลานี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่ด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ